วิดีโอนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าคุณเป็นคนที่น่ากลัวตรงไหนบ้าง ค่ะ อืม คุณน่ากลัวตรงไหนบ้าง โอ้ ใบนี้ออกมานะคะ คุณเป็นคนที่ คือ บางครั้งนะ คุณอาจที่จะ เลือกวัตถุเงินทองได้มากกว่านะคะ มากกว่านึกถึงคุณความดีบางอย่างนะ นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะต้อง ลองดูนะคะว่า เอ้ย มันบางทีเรา เราเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ เนาะ เพราะมีลักษณะของความยุติธรรมนะคะ ที่มันเกิดความเอ็นเอียง นะคะ หรือว่ามันเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบระหว่าง วัตถุเงินทองนะ กับสิ่งที่อาจจะเป็นคุณงามความดีมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคุณจะเห็นลักษณะนะคะ นกที่พยายามที่จะฉุดรั้งหรือว่าดึงนะคะ ให้เราเนี่ย มาในส่วนที่บางทีมันอาจจะมีสัญญาเงินทองวัตถุบางอย่างที่เข้ามาล่อใจ นะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้บางทีมันอาจจะทำให้เราเนี่ย สามารถตัดสินใจหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะไม่ควรได้นะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นลักษณะคนที่ ควบคุมนะคะ ควบคุมเก่ง ชอบควบคุมนะคะ เป็นคนที่เตรียมพร้อมอยู่เสมอนะ เป็นคนที่เตรียมพร้อมแล้วก็ เอ่อ ในบางคนนะคะ อาจจะเก่งในเรื่องของการใช้ของมีคม นะคะ เป็นคนที่ เอ่อ พร้อมที่จะ อืม ลงมือนะคะ ลงมือกับ ฝ่ายตรงข้ามหรือสถานการณ์หรืออะไรก็ตามอ่ะ ที่ถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะคะ คุณมีอุปกรณ์พร้อมอ่ะ คุณมีหรือคุณมีสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาความรู้ความสามารถอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณพร้อมที่จะเชือดเฉือนฟาดฟันหรือต่อสู้หรือเอาชนะนะคะ กับฝ่ายตรงข้ามหรือคนที่เข้ามามีปัญหากับคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือถึงแม้ภาพเนาะอาจจะเกี่ยวกับของมีคม ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้กำลังเสมอไป แต่ก็ยังพูดไปถึงความรู้ความสามารถความฉลาดนะคะ การเป็นคนที่รอบคอบและเตรียมพร้อมอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามีมามีปัญหากับคุณเนี่ย อืม ก็ต้องคิดดูดีๆนะคะ หรือ ในบางคนเนาะถ้าเกิดเขาแบบ เขามองคุณดูไม่มีอะไรอะนะคะแต่จริงๆแล้ว คุณเป็นคนที่พร้อมรับมือนะคะ และเป็นลักษณะเชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่ คุณไม่แสดงหรือทำอะไรที่มันเอิกกระเลิกเกินไปนะลักษณะแบบนี้มันเป็นลักษณะของคนที่นิ่งๆนะคะ นิ่งๆแล้วก็ วางแผนอยู่ในหัวนะคะประมาณนั้นเนาะ โอเค เอ่อถัดมานะคะ อืมอย่าเชียวนะดื้อนะบอกให้นะคะเป็นคนที่ดื้อนะคะ คือจะตั้งคำถามในหัวอยู่เสมอหรือว่า รู้สึกสิ่งต่างๆเนี่ยมัน มันไม่น่าไว้ใจ มันมันมันยังไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือจะเกิดการตั้งคำถามหรือมีความหวาดระแวง นะคะคุณคุณจะเป็นคนที่ อย่านะเราเราเราไม่ไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะหรือว่า สิ่งที่เธอพูดมาหรือสิ่งที่รับรู้หรือสิ่งที่บางคนนะคะเขาอาจจะเสนอให้กับคุณเนี่ยคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันใช่เหรอนะเพราะนั้นคุณเป็นคนที่ ก็น่าจะดื้อนะคะดื้อแล้วก็อาจจะหัวแข็ง อยู่พอสมควรนะคะ คือต้องบอกว่าเหมือน เป็นอย่างเช่นเป็นเด็กน้อยเด็กดีหรือเป็นคนที่อ่ะโอเคเธอจะอุ้มเธอจะเข้ามาหาเราใช่ไหมได้เลย แต่ เราอ่ะ ก็ยังแบบ ไม่ได้มั่นใจในตัวเธอนะอะไรประมาณนี้ นะคะ ก็คือคุณจะเป็นคนที่เราวะเราอะไรนะระวังนะระแวดระวังตัวอยู่เสมอ นะคะแล้วก็แน่นอนนะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือเก็บข้อมูลนะคะเก็บข้อมูลเก่งช่างสังเกตเลยล่ะ ว่าจะโอเคหรือเปล่าเป็นยังไงแบบนี้นะคะ เอ่อ คุณน่ะด้วยความที่เนาะมีไพ่ขึ้นมาพอพูดถึงความที่ไม่ค่อย เอ่อไว้ใจอะไรง่ายใช่ไหมคะระแวงหรือจะแบบตั้งแง่ไว้ก่อนช่างสังเกตและดูไปก่อนดูกันไปยาวๆนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าด้วยความที่บางทีเนี่ยแหละเราไม่มั่นใจเนาะคุณก็จะเหมือน คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่เอาใจหรือทุ่มใจ ไปให้ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คุณจะดูเชิงค่ะ แล้วก็ จะเหมือนโอเคแหละเราสามารถที่จะพูดคุยได้กับทุกคนนะคะโดยที่เราจะเหมือน ไม่เอาใจอะค่ะไป ไปยึดติดกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ซึ่งบางทีถ้ามีลักษณะแบบเนี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่ เคยไว้ใจคนมาก็ได้นะคะ แล้วมันก็อาจจะทำให้เราเกิดความระแวงไปแล้ว เพราะมันอาจจะ เป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีมาแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เลยต้องเกิดความระแวง แล้วก็ไม่อยากที่จะไปยึดติดอยู่กับคนใดคนหนึ่ง เลยจะทำให้บางทีคุณก็โอเคสามารถที่จะ เป็นมิตรนะคะ มีมิตรภาพกับผู้คนได้ทั่วไปไม่อยากที่จะสร้างศัตรู นะคะ อืม โอเคเนาะ ถัดมานะคะ อ๋อ คุณเนี่ยเป็นคนที่ช่างสังเกตแหละ คุณจะเก็บข้อมูลนะคะ เก็บข้อมูลมากๆ คุณจะรู้อ่ะ คุณจะรู้หมดนะคะ รับรู้สิ่งต่างๆ เข้าใจ แล้วต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่แค่มองอ่ะ บางทีเนาะ มันแสดงว่าคุณน่าจะรับรู้ และเข้าใจเจตนาของผู้คนหรือสิ่งต่างๆอ่ะ ได้นะคะ รับรู้พลังงานอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ เอ่อ เป็นไพ่ของคนที่ดูไม่ค่อยไว้ใจคนน่ะนะคะ แล้วก็ เป็นคนละเอียดลึกซึ้งนะ เก็บข้อมูลเก่ง แล้วก็น่าจะเป็นคนที่บางทีไม่ค่อยพูดนะคะ แต่เตรียมพร้อมค่ะ คือเป็นคนที่พร้อมอยู่เสมออะ พร้อมรับมือกับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คือมีแผนสองสามสี่ห้าต้องบอกงี้นะคะ ควบคุมเก่งนะ การควบคุมเนี่ยก็อาจจะด้วยความสามารถนะคะ คุณน่าจะมีความสามารถหรือบางอย่างที่ ทำให้คุณน่ะสามารถนำผู้คนไปสู่จุดหมายได้เป็นอย่างดีนะ อันเนี้ยผู้คนจะขาดคุณไม่ได้ เขาจะรู้สึกว่าคุณคือบุคคลสำคัญที่คือคุณควบคุมอ่ะ คุณอาจจะควบคุมชีวิตของพวกเขาการเดินทาง หรือว่าเป้าหมายของพวกเขาอยู่ นะคะ อืม คุณเป็นคนที่รักครอบครัว ซึ่ง ครอบครัวเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าคนรักครอบครัวนะคะ คุณมีความกตัญญู อบอ้อมอารี แน่นอนว่า คุณจะไม่ยอมให้ มีสิ่งใดนะคะ มาทำ ทำร้าย ทำลาย หรือว่า ก่อให้เกิดความบาดหมาง หรือว่าสิ่งไม่ดีกับครอบครัว นะ คุณพร้อมที่จะแบบ เอ่อ เดินทาง พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะฝ่าฟัน หรือพาครอบครัวของคุณน่ะ ไปในที่ต่างๆนะคะ คุณเป็นคนที่พร้อมเดินทางอยู่เสมอ และการเดินทางเนี่ยต้องบอกเลยว่าต่อให้เป็นการเดินทางไกลไปไหนก็ตามอ่ะ จะไกลแค่ไหนมัน จะมีลักษณะ ข้ามน้ำข้ามทะเลหรืออะไรก็ตาม คุณไม่หวั่นนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะลุยไปได้เนาะกับทุกจุดหมายปลายทาง แล้วก็มันแสดงให้เห็นถึงความใฝ่ฝัน ความฝันของใครคนหนึ่งนะคะ ที่ เมื่อตั้งเป้าเอาไว้ แล้วต้องคว้ามาให้ได้นะคะ เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจ